สวัสดีครับ วันนี้มาสอนทำเมนูซีซ่าสลัดอกไก่นะครับ เราจะใช้ สเต็กอกไก่พริกไทยดำแล้วก็ ซีซ่าสลัดนะครับ ส่วนของตกแต่งอย่างอื่นก็คือจะมีผัก cos นะครับ ใช้เป็น baby cos แล้วก็พาร์มาซานชีสนะฮะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าวิธีทำยังไงถึงจะได้อร่อยมาตรฐานตามแบบฉบับ Ohm Cuisine นะครับ แนะนำนะครับตัวอกไก่พริกไทยดำของเราเนี่ยครับ มันสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยการที่เราใช้ซูวีเนาะควบคุมอุณหภูมิ นิ่มโดยที่ไม่ใส่ สารเคมีใด ๆนะครับ แต่วิธีการทำของมันก็คือต้องเอามาละลายรอไว้ เพราะว่าไม่สามารถเข้าไมโครเวฟได้นะ ถ้าเกิดไมโครเวฟปุ๊บมันจะสุกเกินไปแล้วมันก็จะกระด้างทันที แต่ส่วนอกไก่ที่ละลายรอไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะเก็บอยู่ในตู้เย็นธรรมดาได้ 7 วัน ดังนั้นเราสามารถ manage stock ได้เนาะแช่แข็งไว้บางส่วน แล้วก็อาจจะมาละลายรอไว้ในตู้เย็นธรรมดาสัก 2-3 ชิ้น แล้วแต่ traffic ของแต่ละร้านนะครับ อันนี้วิธีทำก็คือแค่เอาไปนาบกระทะให้เกิดสีก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่านาบยังไงจียังไงนะครับ ตั้งไฟร้อนเลยนะครับ ใส่น้ำมัน1ช้อน แล้วก็เอาอกไก่ของเราลงเลยนะครับ ใช้ไฟแรงได้เลยนะครับ ย่างเพื่อให้เกิดสีนะครับ เพราะมันสุกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราใช้ไฟแรงเลยนะครับ ย่างแค่ด้านหนึ่งไม่เกินนาทีนะครับ ให้เกิดสีนะ ให้มีสีเกรียมๆสวยก็พอแล้วนะครับ ระหว่างที่เราย่างไก่อยู่นะครับเรามาคลุกสลัดรอเลย นะครับ ใช้ ผัก cos นะครับ baby cos หรือว่า ร้านไหนอยากจะใช้ผักอื่นก็ได้นะครับ อันนี้วันนี้ผมใช้เป็น baby cos นะ แล้วก็ ใส่ซีซ่าของเรานะครับ ประมาณสักช้อนครึ่ง ไม่ต้องเยอะมากนะครับ แล้วคลุกเลย เทคนิคนะครับคือ ผักต้องแห้งเนาะถ้าเกิดเพิ่งล้างผักเปียกๆอันนี้ไม่ค่อยแนะนำเลยนะ เราควรจะล้างให้เรียบร้อย แล้วก็แช่เย็นเอาไว้นะครับ ให้มันแห้งๆแล้วก็เย็นๆผักมันจะกรอบนะครับอ่ะ ลงจานรอไว้ก่อนเลยนะครับอ่ะลงจานเลยนะครับ เราจะลงผักไว้ฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเอาอกไก่เอาไว้อีกฝั่งหนึ่ง อ่ะไก่ที่เราไปจี่ไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาหั่นกันนะ นี่นะฮะพอถ้าเกิดย่างที่มันแบบไม่สุกมากเกินไปนะ ให้ดูว่า มันจะยังฉ่ำๆแบบนี้นะครับ ลงจานกัน โอเค แล้วก็ตกแต่งด้วยพาร์มาซานนะครับ ไปแบบ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ ซีซ่าสลัดสเต็กอกไก่นะครับ เมนูง่ายๆ สไตล์ Ohm Cuisine ครับ